โชคยังดีที่ชินซาบุโร่ยังมีอายู หญิงรับใช้ที่เป็นทั้งคนรับใช้ เป็นทั้งเพื่อนเล่นของเขามาตั้งแต่เด็กๆ คอยดูแลเขาอยู่ไม่ห่าง
ข้าไม่เข้าใจเลยจริงๆ หญิงสาวมีตั้งมากมาย ยายท่านไม่ยอมตัดใจจากนางผู้นั้นสักที
นางคือชีวิตของข้า ไม่มีใครแทนนางได้ เมื่อเวลาผ่านพ้นไป อาการป่วยทั้งทางกายและทางใจของชินซาบุโร่ก็ค่อยๆบรรเทาเบาบางลง และดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ
ท่านชินชาบุโร่ ท่านจะไปไหน ท่านชินชาบุโร่
วันนี้ข้าจะไปเดินเล่นรอบเมือง
อ่าฮ่า ข้าดีใจเหลือเกินที่นายท่านของข้าตัดใจจากท่านโอซึยุได้สักที
ข้าจะไปสืบหาข่าวของโอซึยุสักหน่อย ว่าเหตุใดยายนางหายหน้าหายตาไป
ชิ